จุดเทียนเล่มน้อย แล้วนำมาร้อยรวมกัน ประคองให้มัน ล้อมรวมกันให้เป็นดวงใหญ่ สยบพวกมารเผาพลานพี่เปรตจันไร ไล่มันออกไปจากประเทศไทยของเราเสียที พ่อแม่พี่น้อง ขอจงมาคล้องดวงใจ จับมือกันไว้ สู้ไปให้มันเต็มที่ ประเทศของเรา เราห่วงดังดวงชีวิต หากใครย่ำยี พร้อมพี่ถึงตายไม่หวั่น จะขอเป็นยามรักษาแผ่นดิน ขอเอาชีวิน พิทักษ์ราชัน ขอเอาพระธรรม นำหน้าเข้าฝ่าประจัน ตาต่อตา ฟันต่อฟันให้มันรู้ไป จากเทียนเล่มน้อย ที่นำมาร้อยรวมกัน ประคองให้มัน
นะครับเรามาดูภาพเหตุการณ์
ล้อมรวมกันให้เป็นดวง
สำคัญนะครับในช่วงของพันธมิตรนะครับ
ขับไล่พวกมาร
ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับย้อนไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ
เผาพลาผีเปรตจันไร
ในวันที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้
ไล่มันออกไป
ยึดทำเนียบนะครับก่อนเรา
เอาประเทศไทย
จะบุกตีคืนนะครับ
ของเราคืน
นี่เป็นภาพสำคัญที่
มา
นักข่าวบังเอิญถ่ายมาแล้วก็ ล้างใส่กรอบมาให้ อย่างมโหฬารนะครับ อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็ จะเป็นพวกกาดนะครับกาดพันธมิตรต่างๆซึ่งคอย โบกมือว่าห้ามอย่าเข้าไปนะครับ ส่วนนี้คือแกนนำรุ่นสอง ครับ ถือโทรโข่งอยู่นะฮะ เรือนคนนะครับอ่าณตรงนี้ประตูฝั่งประตูมัฆวานผู้คนน่าจะเกินหลักแสนนะครับเพราะยาวไปถึง อ่าด้านหลังนะครับ เส้นทางทุกเส้นทาง
จะขอเป็นยาม
ไม่มีพื้นที่ว่างนะครับ แม้แต่บนเสานะครับ
รักษาแผ่นดิน
ก็ยังมีผู้ขึ้นไปสังเกตการณ์นะฮะ
ขอเอาชีวิน
ในส่วนภาพเหตุการณ์สำคัญนี้นะครับ
พิทักษ์ราชัน
ตัวผมเองนี่คือคนนี้ครับ
ขอเอาพระธรรม นำหน้าเข้าป่าประจัน
ผมถีบประตูนะครับถีบ รั้วกั้นนะครับ
ต่อตา
แล้วก็นำคนแรก
ต่อฟันให้มันรู้ไป
นะครับ เพื่อยึดที่มั่น
จากเทียนเล่มน้อย
เพื่อยึดที่มั่นคืนนะครับ ในส่วนของทำเนียบนะครับ
ที่นำมาร้อยรวมกัน
ในเส้นของสะพานมัฆวานนะครับ
ผูกใจประสานล้อมรวม
เห็นได้ว่าม
จนีเป็นดวงใหญ่
พวกกาดพันธมิตรนะครับ ใส่หมวกกันทั้งนั้นนะฮะใส่หมวกกันน็อกนี่คือกาดพันธมิตรนะครับ
ขับไล่พวกมารเผาพลานผีเปรตจันไร ไล่มัน
ในส่วนของผมเองนั้น
ออกไป เอาประเทศไทยของเราคืน
หลักๆเป็นผู้นำก็ต้อง กล้าได้กล้าเสียก่อน
มา
นะครับนำมาก่อน
ไล่ ออกไปเอาประเทศไทย
ที่เหลือก็จะตามมาเองนะฮะ
ของเราคืนมา ไล่มันออกไป เอาประเทศไทยของเราคืนมา
What's the worst thing that could happen to you? Take a chance tonight and try something new. You're getting boring, you're all so boring, and I don't recognize the zombie you're turning to. Don't worry, 'cause tonight I got you. You can take a seat, do what you normally do. I'm about to let you see. This is what'll happen if you ain't giving your girl what she needs. You belong to a perfect stranger. You talk, I walk, wanna feel that danger. See me with him and it's turning you on. Got me saying, get me back at the end of the song. Get out of my way, get out of my way. Got no more to say, it's taking your place. Get out of my way, way out of my way. Got no more to say.